สนับสนุนโดย AEG Shop สินค้าฟรีสำหรับ VTuber หาดาวน์โหลดฟรีได้ที่ agshop.boo.pm
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดทัวร์นะครับ วันนี้สมุดทัวร์ตอนแรก กับผม อิกกี้ธนเศรษฐ์นะครับ วันนี้เป็นวันแรกของ สมุดทัวร์นะครับในการทัวร์ที่ทำให้คุณออกท่องโลกกว้างมากขึ้นโดยสไตล์ไปเที่ยวครับ และวันนี้จะเป็นตอน ไปกรุงเทพนะครับ ส่วนสมุดทัวร์ทีมที่เป็นช่วงนี้จะพาในช่วงหน้านะครับ ใน พบกับของกินอร่อยมากมายนะครับ และ ในช่วงนี้ขอไปคบกับ ว่าจะไปกรุงเทพ มาดูว่ากรุงเทพจะไปได้ไหน เดี๋ยว ติดตามชมกันครับ ตอนนี้กาวกำลังเดินทางเข้าสู่กรุงเทพอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวผมต้องซื้อMcDonald'sไปฝากแล้วนะ และตอนนี้ก็ถึงสี่แยกแล้วครับ แต่ว่า อีกไม่นานผมคงต้องเจอกับนครสวรรค์แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ถึงเมืองแล้วนะครับ เมืองนี้เรียกว่าเมืองนครสวรรค์
ถึงในเมืองแล้วเออถึงในเมืองแล้ว
แต่อันนี้มีเขากบด้วย และนี่คือโรงเรียนนวมินทร์นะครับ
บนเขา
ว้าวครับ
นี่แหละ วัดนี่แหละ
ด้วยและมีธงชาติไทยด้วย
ถ่ายเสร็จแล้ว
โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่คือเขาที่กำลังปรับปรุงอยู่ และนี่สังเกตป้ายอยู่ โอ้โห อุทยาน
อุทยานสวรรค์
สวรรค์นะครับ คุณผู้ชมเคยไปไหมครับ แต่ นี่คือโบจี แล้วมันมีโก เดี๋ยว และโรงพยาบาลพิชบางน้ำโพ1วิทยาลัยเซียเค และ ธนาคารไทยพาณิชย์ขี้เกียจอ่านป้ายต่อนะโอ้โหโดเรมอนมาได้ไงครับเนี่ย
มอนมาขายนมเปรี้ยว
โนเมียวอะไรหนอเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันแล้วนะครับ พระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีสถานที่ประวัติศาสตร์มากมายเช่นพระเจ้าอยุธยาสงครามพม่าดินแดงในพ.ศ. 2310นะจ๊ะ แถมที่นี่ มีสถานีปัจจุบันอยุธยาและสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะจ๊ะ เอ๊ะนี่คือที่นี่นะครับพระนครศรีอยุธยาเนี่ย และนี่คือท่าสถานี สังเกตว่าที่นี่ มีหลายอย่างนะ มีศาลเจ้า ขี้เกียจอ่านไปต่อนะ ตอนนี้ผมกำลังกินเมนูที่ลักษณะที่เป็นข้าวหน้าหมูนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ขณะนี้ผมกำลังจะไปฟิวเจอร์พาร์คอยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักจะมีช่วงสมุดชวนชิมที่เกี่ยวกับฟิวเจอร์พาร์คนะจ๊ะ ช่วงสมุดทัวร์เอ้ยช่วงสมุดพาชิมันพาซิมเอ้ยถูกแล้ววันนี้เราจะไปดูของกินที่ฟิวเจอร์พาร์คนะจ๊ะ เดี๋ยวดูซิว่าในของกินจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาไปชมพร้อมกันดูเลยครับ
ตอนนี้ถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วนะครับและตอนนี้กำลังไปซื้อกับข้าวที่ ศูนย์จอดควาย
เกมจอดควาย
เอ้ยชูดก่อนเอ้ยถูกแล้ว <laughs> ไปดูซิว่าฟู้ดคอร์ทจะมีอาหารการชิมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะจ๊ะณขณะนี้ผมถึงที่ฟู้ดคอร์ทแล้วนะครับ เจอที่เป็นสวนครัวจอดไฟเอ้ยศูนย์อาหารใน FuturePark นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอาหารของนายสุนีจะมีอะไรบ้างนะครับนี่เห็นไหมครับ
อันนี้ซุปเปอร์
นี่คือออมซุปเปอร์เอ้ยผิดทางแล้ว นี่คือเรสคอร์ ข้าวสำหรับเล่น นี่คือข้าวคุยกับขนมปังได้กับพี่เอ้ยผิดอีกแล้ว ข้าวเปล่า อากาศนี้ผมจะคุยทำไมเฮ้ยตามอะไร นี่คือสบู่สบายนะครับแต่ยังไม่กินเลย นะครับตอนนี้ถึงร้านมาซากินะครับ เออ เอาคือเอ้ยไม่เกี่ยว สิ จะซื้ออะไรนะครับ ไม่ได้มีซื้อหรือมัน โอ้ไม่ได้เลยแต่ก็มี กับข้าวอยู่ เอ๊ะอันนี้เรามีอะไรให้ดูโอ้โห นี่คือ ขนมปังช็อกโกแลตนิวเทลล่านั่นเอง ตอนนี้ถึง McDonald's แล้วนะ โอเคครับตอนนี้ผมสั่ง McDonald's ได้เรียบร้อยอย่างเต็มที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเมนูของผมจะเป็นอะไร ช่วงหน้าติดตามนะครับ
สนับสนุนโดย AEG Shop สินค้าฟรีสำหรับ VTuber หาดาวน์โหลดฟรีได้ที่ agshop.boo.pm